สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เฮากะสิมาดำนาเนาะ นี่บอนหอยกินพี่น้อง เป็นเอิดเติด แต่เจ้าเพิ่นบุกก่อนละเพิ่นยันบ่แล้ว
สวัสดี
ไปไหว้เด้อจังได๋สิบ่แล้ว
สวัสดีทั้งหมดจ้าเลย สวัสดีทุกคนสบายดี
มันคือกวางแท้เนาะ
สบายดี
<laughs>
FC มาเด้อมาดำนาสวยสจอเด้อ
เพิ่นไหว้ได้ผู้ได้หลายล่ะ
สจอแล้วก็สับ ดำนาบ่ได้ยากหอนก้นเอาก็แล้ว
กว้างขนาด ที่แรกอะเต็มเบิดได้นี่พี่น้องเอ้ยบ่แล้วนะหอยกินเห็นบ่
ยากมาแต่ใส่หอยก็ดิให้เด็กเบิ่งมันตาย
บัดนี้แหละเพิ่นถามว่าอันคือบ่เฮ็ดหน้าว่านพุ่นเราคือโลกกาไปดำมาดำบนหอยกินเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งผลงานของหอยเซอรี่มันหลายกาดสำใด <laughs> จนบ่ยังจักกก เป็นหนองเลย
แปดอึดตึ ยังก็
บ่มีแห้งเลยดำแล้วแล้วพอบ่มีก้า
แล้วกาเบิด
เออดำแล้วก้าเบิดแล้วก็ยาเลยเนาะ บ่แน่งมหอย เจ้าน่ะเจ้าพางมหอย นี่ได้ไหมขลุกขลุกเขกนี่บอก เนี่ยเห็ด
ให้นี่หลายก็หมู่ด้วยเนาะเบิดทุ่งหลายทุ่งเนาะ
หอยนะ เออลาอีหลีเลย
ตักคืนนี่กะ
ตะกี้ทำให้เนาะ โอ้
ตักคืนนี่ได้ให้หนองนี่ก็ได้กระป๋องหนึ่ง
อืม
แต่มันทูขึ้นมานะคันเฮามาตักอยู่เลยแต่ว่ามันสิยังอยู่ ตักมันก็ไม่ได้หลายขนาด
ก็ต้องแล้วแหละหอยนี่นะ
เจ็บมือเจ็บมือ เล็บมือหัก ตัดเล็บมือสั่นแห้งอีกเจ็บโปมือแต่พอมันสิบ่เจ็บมันเจ็บค่ะ
เขาไม่ได้อยากสิส่งเล็บมือไว้ มันยาวเดี๋ยวมัน ทีละ เพราะว่าเขาก็บ่เคยมีเด็กมืออยู่แล้ว ใส่ศพมือดำมันคือบ่ขักว่ะ ต้องใส่แล้วเขาทีไปดองแล้ว
ใส่เด้อใส่เด้อหลังมือแตกเด้อ ใครแต่มือนี้มันฮ้อนเนาะบ่หนาวเมื่อวานนี่หนาว
ก็สิห้อยเนาะ
หนาวจักมือเกาะสองมือเนาะ สองสาม
เพราะนั่นแม่สิไปใส่ปุ๋ยนะทำให้ แกะศพมือก่อน บ่ไหว
ทำให้หน้าเอื้อยมันซาพื้นหันไปขั้น น้ำเถื่อถึงโอ้เขาไปห้วย
ล มพัดตึง ตึง
เถื่อแล้วไปใช่ไหม มันหนาวกันนะ
โอ้ ได้แต่เพียงเดียวนี่ติ
ตึงตึงตึง
นะ มาสิ
ตำภูกระดึงเทศเมืองเลย
แข็งเนาะ
แข็ง เก็บหอยอ้าเพิ่นมาไข่ไว้เถอะคำ
ใช่ละ
เออ หอยนี่คือมันหนาด้านหน้ามึนแท้ ไข่แล้วพี่น้อง ไข่หอยนั่นนี่ เจ้าก็ย่านปิงบ่
หืม
เจ้าก็ย่านปิงบ่
อืม
คือต้องย่านปิง
นี่ปีกเนาะ
มันบ่มีแต่ว่าเป็นหยังคือย่านปิง
เดิน
เอ้ามันคือเกิดน้ำหลังนะ
เดินกินเลือด
กินเลือดก็ยามันเลย สาวเจ้าบริยานเดอปิงนะทุกคน เพราะว่าปิงมันเกิดน้ำหลังดื้อดื้อ
มาเด้อมาเด้อดำนาเด้อ
โอ้ ทางนั้นก็พอทางนั้น
ปลูกอีแม่ดำไว้ค่ะอีแม่เอาอีแม่ดำไว้
เมกอัดหัวประมืออยู่บ่อย่าว่ามันฟูเบิดนะ ฮะ ตัวไห่นี่ยังกระเตกทุกคน ทีแรกเขาเขียวเขียว เบิ่ง น้ำลิบ ฟูนองหมดเลย ฟูนองหมดเลย แม่จะเจ้าดำนาไว้เด้อ แห้งย่องเพิ่นแห้งไวได้แถวอันนี้นะ คุณนะ คุณนะ มันก็แห้งไวโอ้ย เยอะอะไรแห้งไวแถวนี้เราไม่ได้จักเมื่อยใด มันก็เว้าแห้งไวเนาะ <laughs> เป็นอย่างเนาะยิ้มอยู่ผู้เดียว แล้วไวอีหลีใด อยู่เมืองเก่าเนาะ เอ๊ะมียังตอดมียังตอด หลังมืออีตุมตะ แต่ละมือสาวเจ้าก็ได้แม่นี่แหละเนาะเป็นหมู่ หลังเพิ่นเหลื่อมเหลื่อมทุกคนปานขี้โกะ <laughs> ให้ไปเบิ่งสะแนนดำหน้าอีกคือเก่า
เอาเกิดไปใช่นะ
ตัวเองอะเจอได้ใส่เนาะ สงสัยอยากเมื่ออาบัดอาหงละ
เกิดไปแล้วเด้อ
อยากเมื่อบัดอาหงแล้วอะ เมื่อวานนี่แซมนาเพิ่นเนาะ มื้อนี้แซมนาสาวเจาะแจ๊ะ ให้นั้นก็เสียเด้อทางแคม แนมไปคือบ่ได้เสียเนาะ แต่ว่าเนมมาให้นี่ก็บ่เสียคือกันมาเบิ่งไกลๆเว้ย คิดว่าทะเลสาบ คืออย่างหนาคืออย่างหนาขาว
ต้องมา บุแป้งดิ
บูแป้ง บูแป้งบ่ได้บ่
บ่
มัดก้ากะมาทำอิฐอย่างงามงามอยู่มา เพื่อมาหอดซับปะเลงเคเลย
เจ้าเอาไปก่อนดำด้วยดิ กับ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  โอ้แข็งแข็ง
โอ้ งามเนาะ
หน้าเขาคือแบบโค้งโค้งไปค่ะ
สิไปใส่นะ
<coughs> เมื่อบาน
<laughs>
โค้งเมื่อบาน
เอ้าเฮาต้องดำแม่นั่นบ่ ก็แม่นละเพิ่นบ่ฮักคอมันมาทางนี้ ก้นน่ะดึกมาพี่
<coughs> จืดนะพี่ยังวะ
พี่เกดไปหยัง
เอ้าทางนั้นเลยโค้งไปค่ะ
โค้งอันตรายเด้อบ่ใส่หมวกกันน็อก
ค่ะ
โอ้ยเฮ็ดจังได๋เฮ็ดจังได๋นี่เนาะ
โค้งมาที่ก็ได้ค่ะ จับมัดกะ
ในมือเบิดบ่ เอ้า โค้งแล้วฮะต้องเอาสามก๊กเลยบ่ <laughs>
เด้อ
น่าใดก็ได้เนาะ
ดังไม่ได้ก็ได้ดิ
เอา เอวกิ้วเอวกิ้ว ทุกคน นานาสาวแนนเอวกิ้ว มันใส่เพิ่นสิเฮ็ดกระโปรงเลยดิ เฮ็ดขามาแล้ววันนี้ เบิด เก่งบ่เก่งบ่
ตามไปจะได้
เอ้าบ่ฮู้เรื่องว่าตัวเองดำจังใด
อ๋อพี่บัดนี้ แข็งขนอบัดนี้
สาวบ้านเวินบังเอิญได้พบหน้า บ่แม่นบังเอิญได้พบเจ้า เฮาไว้เฮาไว้
ของพี่เขาก็บ่เลิกเด้อ
เอาไว้เฮาแต่งใหม่เนาะ สาวบ้านเวิน บังเอิญได้พบเจ้า น้องใครเหล่า ใครเหล่าหาเสียงดี
โอ้ม่วนเด้อ
ขายของแก้มและหลายมากมี เพื่อเราติดหนี้กินแล้ว มันยังแบบนี้
บ่จัก
บ่เป็นหยัง
บ่จ่ายเงิน
เห็นบ่วะ
ไปห้องบ่ได้ชุดเพลง
ลิ้นเรื่อยเรื่อย
ได้แต่สาววันนู้น
ห้องเพลงพิษเขาก็ยาเนาะบ่ได้ติดลิขสิทธิ์ไผ
ห้องถึกหลายมันสิติดลิขสิทธิ์แล้วก็ห้องม่วนหลายก็ติดลิขสิทธิ์เด้อต้องห้องแบบเพี้ยนๆแน่
ลิ้น ซื่อ ซื้อแล้วเจ็ดแม่ กินแล้วบ่ยัง
นี่ก็เป๊ก
กินบ่ได้จ่ายกินสักร้อยลอยลัง กินแล้วแอวบางตามเอาเงินอยวน
เอาเงินน้ำบัว
เพลงเขากันห้องถืออยู่เนาะแต่ห้องนี้ห้องบ่ถือ สาวแนนห้องเพลงม่วนเด้อทุกคนใครอยากฟังว่ามา
บ่ บ่ม่วน บ่ม่วน
เด็ก โอ้โลก
โค้งมาพี่
ห้องบ่ได้
นี่โค้งป้าละเด้อนี่เด้อ
โค้งแล้วยันอันตรายเนาะบ่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ใส่กันนอกอยู่เด่น
บุกเด้
อืม พูดแล้วนี่นอก
ไหลก็ได้หลาย นำไปก็ตามมือตามตีน
ก็คือบ่เห็นจักด้วยเลย นี่ หอยเน่า
ดีใจก็หายง่าย รีดผมไม่ขอในเด้อบัดไปดองเลย
เออ อยู่แต่อดีตผมจะ
เพื่อน
ขึ้นแต่ดำหน้ากับไปดองดังมือแตกเด้อ
เฮากับบ่เฮาใส่ แต่เจ้าไปใส่ถุงมึงเด้อ พากันไปดองรีดผมให้ในเด้อมื้อใดวะ
ก็อายผู้บ่าวแล้วเนาะ หลังมือแตก
โอ้ เฮาก็บ่ไปกินไก่ผู้บ่าวหรอวะ
อายผู้บ่าวได้หลังมือแตก
เงินไปเอ้ยกระดิ่งกระดิ่ง
ต้องบำรุงเด้อ
เบิดเลยเบิดมือเลยเนาะไปกินของเขา โดยเฉพาะหนึ่งตำมะหุง
ได้บัตรเซิร์นหรอวะเอาฮะ
ได้แล้ว
โอ้ เขาดำหน้าอยู่ทงหน้าไปก็ได้บัตรเซิร์นเนาะ
ไปเบิดส่วนเบิดส่วน
ได้บัตรเซิร์น
เบิดส่วนแล้ว บดเอางานเขา เดี๋ยวก็เป็นงานเรา ตอนไหนวะ ตอนไหน
นี่หอยนี่
เอาหอยนี่ไปให้เขา
กินเหล้าเนาะ แก้มเหล้า หอยจี้แก้มเหล้าไหม
มันห้องได้เลย
ห้องอะไรวะ
ในหอยจีกับเหล่ามันห้องได้ หอย <laughs> ได้วะ นี่ได้เพลงหอยจีกับเหล่า
นี่แหละ
จีหอยจีกับเหล่าเฮ้ย
เพลงอันที่เสด็จ
แม่ แม่โตค่ะบ่แม่นอีแม่หุ่นแม่เบา
หอยจีกับเหล่าเลย หอยจีแก้มเรา
จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาไป
เออ ห้องไหม
หอมเจ้า
จับขึ้นมาเอาหลัดเพลงหลัดตอนมันนะ จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหามาซอยกันปอบหมักที่หอย ยังก่อน
เบอร์รี่
ห้องเป็นห้องเป็น มาไอ้มาบอกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขนาดไว้กระบอกมาจักเถื่อเห็นบอกไปดำหน้าไปดูที่เด้อ
ห้อง
จืดไปดูที่
ถ้าเข้าดำซ่าเนาะ มันยังทันเลยดีดมันนี่นะ
สวัสดี
ถ้าเบิ้งแบบมันดีดไปจ้าโล
โอ้จังใน FC สิว่าเขาดับสาเนาะเขาก็ดับไว้ไว้แหละ
โยบอนจะมันอ่อนเนาะ ไผมาว่าคอยดำซ่านั่นนี่
ดำหน้าก็เป็น ลกกาก็เป็น
กินข้าวกันยังเป็น
กินข้าวก็เป็น
เอ้า <laughs> ทุกคนอัดแหละ เร็วมากเลย
ก็ยังมันสิอาร์ตไว้ เป็นระวงก็เป็น
เห็นยังเป็นอีก
เป็นเบิด
อย่าว่าทอดไก่เอาไม่ไหม้นะ ว่า
เออ
ทอดไข่แต่เอาไม่ไหม้นะอ๋อ
เฮ็ด คนอย่างว่าจะกินทอดไข่ไม่ไหม้
มูแล้วผู้แล้วเขาจังไปเนาะเขาที่โซ่เหี่ยว สามหน้าเขาพูดเนาะเออค่ะ
เด้มาจับแล้วสองสาม งอยต้นเขาเลย
แล้วแต่ดำใจมาจับอ่ะ โอ้ไวเลย
เสื้อมันแรงเนาะ
แค่มันนี่แหละควยหลุด
ดำหน้าแข็งบ่แม่นดำหน้าอ่อน
พวกแข็งเลย น้ำเขากะทิ
เนาะน้ำหักกระแสมันก็เลยแข็ง
แต่บัดได้บัดเขากินบ่
อยากไปดำนาโน่น
แม่อีดำยังบ่หาเอาน้ำใส่เนาะ
น้ำใส่น้ำเสีย เขาเสีย
เอาน้ำข้าวผัดหอยกินเบิด
ดี
บัดแห้งก็ตายแห้งอีก
เอาละ คือมันได้ไม่กินไหนก็คือมันได้ที่ได้เกี่ยว
เจ้าทำบริษัทบ่ตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้องไว้ได้ บ่มีอารมณ์บ่
คนบ่เบิ่งฮอด
3%3%
เอ้าฮอดเลย คนอยากเบิ่งได้หมอมึงถ่ายเขามึงงาม
เขารีวิวแบบมันงาม มันก็รีวิวแบบมันออกกัน
โอ้ คัก
ตอนนั้นคือแฟนเอเตอร์
รีวิวตอนมันงามบ่
แล้วก็ว่ามันเป็นห่วง
เจ้ารีวิวหลายเทื่อเลยเจ้าน่ะ ข้อยยังบ่ได้มีเลย
ผลงานการดำนาเฮามื้อนี้บ่แล้วซ้ำเนาะพี่น้อง กาเฮาหมดก่อน ยังหนองหนึ่ง โอ้ น้ำสดเจาะ เพราะเพิ่นกำลังเก็บหอยอยู่ ดำแล้วเฮาก็เก็บหอยต่อ หอยหลายหลาย หัวดำอุบทุ่มอยู่ ได้หลายบ่ แต่ละมื้อหั่น สาบหน้าแล้ว ดำหน้าแล้ว เฮาก็มาเก็บหอยตอนค่ำ
ๆ งานอดิเรกบ่
งานอดิเรกของเฮา ว้าว ได้หลายแท้
ต่อมันเป็นเบิดเลย เป็นเบิด มันเป็นเบิด
มีแต่ต่อบาดนี้ เนี่ยมันกินให้พี่น้องเหลือแต่ต่อ แข้วมันดีขนาดเนาะ ไม่ใส่หอย
นี่ดิ นี่ดีนะ
มันเนี่ยต่อมันกิน ปันงัวกินเนาะ
งัวกิน งัวกินมันก็สูงกว่านี้เลย
เบิ่งดูหน่วยหอย ตอนนี้ก็เริ่มค่ำละ ตะเว็นสิตกดินละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอตัวไปเก็บหอยก่อนเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ